สวัสดีเช้าวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เช้าวันอังคาร หน้า สองร้อยสามสิบเก้า ครับ ของหนังสือผู้แบก Trader Overseas อาจารย์ดรพลครับ แม้จะแพ้ก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี และคือเรื่องราวของเมื่อวานครับ ที่ผมตัดสินใจเข้าสู่สังเวียนโดย ยู เจ นะครับ เทรด ก็เปิดเกมตอนเช้าแท่งเจ็ดโมงครับนี่ครับ นี่คือแท่งเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าครับ เราชนะครับ พอแท่งแปดโมงเราก็เชื่อว่าเขาลงมาเนี่ยมันเป็นฝั่งขาขึ้นนะปรากฏว่าแปดโมงมันขึ้นไปถอดไส้ครับ ตามด้วยแท่งเก้าโมงเราก็เลยแพ้ครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมเทรดไปทีละแท่งเทียน เอช วัน นะครับ เป็น Mother Bar แล้วก็ Inside Bar ก็ใช้ เอ็ม ห้า นาทีนะครับ แท่งสิบเอ็ดโมงนี่ครับ เราชนะอีกครับ กลับมาเป็นสองต่อหนึ่งครับ แล้วปรากฏว่าแท่งเที่ยงวันขึ้นไปต่อนะครับ และแท่งนี้ครับ เราแพ้ครับ บ่ายสองโมงแท่งบ่ายสามโมงเรากลับมาชนะครับ เป็นสี่ประตูต่อ เป็นสองประตูต่อสองนะครับ เป็นสี่เกม แล้วหลังจากนั้นเราก็พักรอจังหวะใหม่ครับ จังหวะนี้ครับที่ผมเห็นว่าเขาจะสิ้นสุดทางเลือดนะครับ ที่สำคัญมันเลยเส้นวงกลม รัศมีวงกลมมากเกินนะ สองพัน กว่าจุด ปรากฏว่า จังหวะนี้ครับแพ้ กลายเป็นสามต่อสองครับ แล้วก็กลายเป็นสี่ต่อสองตรงนี้ครับ หนึ่งห้าสี่จุดหกหกสี่ ที่แพ้เพราะผมมั่นใจว่ามันสิ้นสุดทางเลื่อน และมันจะเป็น reversal pattern ครับ ก็ปรากฏว่ามันขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วมันมาแทงปลายไส้ลงมานะครับ นี่ครับแท่งนี้ครับ ในที่สุดก็พ่ายแพ้นะครับ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม หกทุ่ม ตีหนึ่ง ขึ้นไปเป็นพันจุดเลยครับ นี่คือข้อผิดพลาดของผมเองนะครับ ที่ออก oversize ในจังหวะนี้ครับ